สวัสดีค่ะชาวราศีมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึง 20 มีนาคมค่ะ นี่เป็นพยากรณ์สำหรับเดือนสิงหาคม 2560 หรือว่าปี 2017 นะคะ ชาวราศีมีนเดือนนี้ได้รับพลังงานจากดวงดาวนะคะ เริ่มต้นจากวันที่ 7 เลยเนี่ยก็จะมีจันทรุปราคาหรือว่า Lunar Eclipse นะคะ ในเรือนที่ 12 คุณจะมีโอกาสเข้าใกล้ธรรมชาติมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นไปน้ำตก หรือว่าไปนั่งสมาธิวัดที่อยู่อาจจะเป็นวัดไม่ใช่วัดในเมืองอะค่ะ วัดที่อยู่ในธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะ คุณอาจจะเริ่มสนใจเกี่ยวกับสิ่งเหนือธรรมชาตินะคะ คุณอาจจะสัมผัสได้แหละว่ามีพลังงานเหล่านี้สนับสนุนคุณอยู่ เวลานี้เป็นเวลาของการรีแลกซ์ของคุณเลยค่ะ ให้อภัยนะคะ แล้วก็รักตัวเองมากขึ้น หลังจากวันที่ 13 ไปแล้วเนี่ย คุณอาจจะลองมาพิจารณาความสัมพันธ์กับคนอื่นๆดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง คุณควรจะวางตัวยังไง พูดอะไรทำอะไรนะคะ การเริ่มต้นใหม่จะมาช่วงหลังวันที่ 21 ไปแล้วนะคะ คุณอาจจะมีการเริ่มต้นไดเอท อันนี้เป็นพลังงานที่อาจจะไม่ได้เป็นเป๊ะๆตามตาราง อย่างเช่นว่าฉันทำตารางไว้ว่าวันนี้ฉันจะกินกี่แคลอรี่ อาจจะไม่ได้ เคร่งเครียดถึงขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าก็คือคุณอาจจะ มีสติในการกินมากขึ้นนะคะ ถ้าจะพูดแบบนั้นดีกว่า ในช่วงปลายเดือนเนี่ยค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้พบรักใหม่ หรือว่ามุมมองความรักใหม่ๆนะคะ สิ้นเดือนคุณจะมีข่าวดีเรื่องหน้าที่การงานค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของไพ่ทาโร่กันบ้างนะคะ ใบแรกค่ะ Seven of Wands 7 คทา Six of Pentacles 6 เหรียญนะคะ Three of Swords 3 ดาบ Page of Pentacles The Hermit นะคะ นักบวช The Moon พระจันทร์นะคะ Seven of Pentacles 7 เหรียญ Three of Pentacles 3 เหรียญค่ะ Eight of Swords 8 ดาบค่ะ King of Pentacles ไพ่ พระราชาถือเหรียญนะคะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ ช่วง ที่ผ่านมาหรือว่าช่วงเรียกว่าสดๆร้อนๆเลยนะคะ คุณอาจจะเจอปัญหา หรือว่าเรื่องร้ายๆมาเยอะเหมือนกันนะคะ เริ่มจาก ใบนี้ค่ะ ใบไพ่7คทาเนี่ยค่ะ หมายถึงว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะคุณใกล้จะสิ้นสุดลงละคุณจะเป็น ผู้ชนะนะคะไพ่6เหรียญตามมานะคะ อันนี้อาจจะหมายถึง ความเห็นแก่ตัวคุณอาจจะได้ มีความสัมพันธ์กับคนเห็นแก่ตัวมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นว่าคุณเก็บเงินไม่อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ใบถัดมาเนี่ยค่ะเป็นไพ่3ดาบไพ่3ดาบขึ้นมานะคะ แสดงถึง คุณไม่ได้รู้สึกดีมากนักอาจจะเป็น คุณ ทะเลาะกับแฟน หรือ เป็นความผิดหวังค่ะมีเกณฑ์ที่ว่าคุณอาจจะได้เลิกรากับคนรักหรือว่าคุณเพิ่งเลิกรากับคนรักไปนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็เหมือนกับว่าคุณก็เริ่มทำใจเริ่มปลงได้แล้วประมาณนี้นะคะ ไพ่ใบถัดมาค่ะเป็นไพ่ Page of Pentacles นะคะ อันนี้อย่างที่แนะนำไปเมื่อสักครู่ตอนต้นคลิปนะคะว่าให้หาเวลาไปเที่ยวที่ธรรมชาติอย่างเช่นน้ำตกอะไรเงี้ยค่ะไปที่ที่จะทำให้เราใจเย็นๆใจร่มๆอันนี้ตามมาด้วยไพ่ The Hermit ซึ่งเป็นไพ่นักบวชนะคะ เป็นไปได้ค่ะว่า คุณ เขาเรียกว่า คุณหยุดตัวเองเพื่อที่จะตั้งหลักนะคะ โลกภายนอกวุ่นวายเหลือเกินคุณอาจจะ ใช้เวลาช่วงนี้ไปถือศีลในวัดป่าอะไรเงี้ยค่ะจะช่วยคุณได้มากเพราะว่า พลังงานดีๆกำลังจะเข้ามานะคะเรื่องร้ายๆกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วคุณจะเป็นผู้ชนะคุณจะเป็นฝ่ายชนะนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะเป็นไพ่ The Moon ก็ยังเกี่ยวข้องกับไพ่ใบก่อนหน้านี้เหมือนกันเพราะว่าไพ่ The Moon เนี่ยก็หมายถึงว่าคุณใช้เวลาหยุด relax นั่งสมาธิค้นหาความหมายของชีวิตนะคะคุณอาจจะเสียใจมาแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าไพ่ที่ตามมาเนี่ยนะคะ เป็นไพ่7เหรียญซึ่งหมายถึงการวางแผนที่ชาญฉลาดนะคะสิ่งใดๆก็ตามแต่งานหนักที่คุณทำมาเนี่ยค่ะมันกำลังจะ ตอบแทนคุณแล้วนะคะคุณจะได้รางวัลจากความเหนื่อยยากที่ผ่านมานะคะ confirm มาด้วยไพ่3เหรียญนะคะ หลังจากที่คุณ นั่งสมาธิเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ อาจจะอารมณ์เย็นลง แล้วก็ เขาเรียกว่าไม่ได้เก็บพลังงานด้านลบโกรธเกลียดเครียดแค้นไว้แล้วนะคะไพ่ใบนี้ก็หมายถึงว่าหลังจากที่เรา เปลี่ยนแปลงนะคะภาษาอังกฤษใช้ว่า transform ค่ะก็คือเปลี่ยนตัวเองนะคะ คำว่าเปลี่ยนตัวเองเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองภายในนะคะ ไม่ได้หมายความว่าคุณเปลี่ยนลุคทำผมสีใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองจากภายใน ความคิดแล้วก็มุมมองในเรื่องของความรักการใช้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนไปก็จะทำให้ คุณได้รับสิ่งดีๆเข้ามานะคะไพ่ใบนี้ไพ่ใบแปดดาบเนี่ยนะคะก็ยังเกี่ยวข้องอยู่เหมือนกันค่ะไพ่แปดดาบเนี่ยเป็นไพ่ที่แนะนำว่าคุณจะต้องหยุดนิ่งนะคะหยุดคิดตรึกตรองให้ดีนะคะ แล้วความสำเร็จจะมาหาคุณเองค่ะเพราะว่าไพ่ใบสุดท้ายนะคะอันนี้เป็น ไพ่พระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์นะคะ ถือเหรียญเลยค่ะหลังจากที่คุณหยุดคิดตรึกตรองความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณเองนะคะ เป็นไปได้อีกเหมือนกันค่ะว่าช่วงปลายเดือนนี้ นอกจากคุณจะได้รับมุมมอง ความรักแบบใหม่ๆแล้วเนี่ยนะคะมีโอกาสด้วยว่าคุณอาจจะได้เจอคนนี้ค่ะ คนที่ มีอำนาจนะคะเขามีบัลลังก์เขามีเหรียญของเขาเองโดยเฉพาะไพ่ใบนี้ค่ะ ขึ้นมาคู่กับไพ่ The Hermit นะคะเป็นไปได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าไพ่สองใบนี้กล่าวถึงคนที่คุณจะเจอเนี่ยคุณอาจจะได้เจอคนที่ อายุมากกว่าคุณนะคะอายุค่อนข้างต่างกันเยอะ แล้วก็คนนี้เป็นคนดีค่ะ แล้วก็มีฐานะด้วยเพราะฉะนั้น อะไรร้ายๆที่ผ่านมานะคะอาจจะผิดหวังอกหักจากตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ คุณเป็นไปได้อีกเหมือนกันนะคะว่าคุณถือเวลาไปต่างจังหวัดไปวัดป่าไปถือศีลคุณก็จะได้เจอคนที่ศีลเสมอกับคุณนะคะคือเป็นคนดีนะคะแล้วคุณจะไม่ผิดหวัง แล้วก็คนนี้เนี่ยฐานะไม่ธรรมดานะคะเป็นผู้นำ มีเงินทองค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะชาวราศีมีน ดวงดาวเปิดโอกาสให้คุณแล้วนะคะคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆ แต่ว่าคุณเองก็ต้อง หยุดคิดตรึกตรองนะคะรีแลกซ์สักนิดนึงดูแลตัวเองนะคะแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามา ขอให้มีความสุขมากๆค่ะแล้วเจอกันเดือนหน้าสวัสดีค่ะ